สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะ อุ้ย ได้ The Tower เลยนะ เปิดมาติดตัวนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Tower เนี่ยเป็นการ บอกให้รู้ในเรื่องของ ความ อัดอั้นตันใจอ่ะเป็นความรู้สึกที่มัน ระเบิดอ่ะนะอยากที่จะระเบิดออกมานะคะหรืออยากที่จะพูดอะไรบางอย่าง ขึ้นมาก็ได้นะคะ มีไพ่ The Emperor เข้ามาเป็นอุปสรรคด้วยเพราะนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนที่อายุเยอะกว่าเรานะอาจจะถึงพ่อแม่เราก็ได้นะ พ่อแม่ ใครก็ได้นะหมายถึงใครก็ได้ที่อายุเยอะกว่าเราอะ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคนะในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความรักก็มักจะหมายถึงคนที่ เป็นพ่อเป็นแม่เราหรืออาจจะหมายถึง คนที่มีแฟนอายุเยอะกว่าก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะเลิกก็ได้นะ อาจจะด้วยความรู้สึกความกดดันคือคนคนนี้คืออาจจะเลิกหรือไม่เลิกก็ได้แต่ว่ามันความรู้สึกกดดันมาให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ดีเลยนะคะ อยู่ด้วยกันก็ไม่ดีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนกับว่าจากที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้มันน่าจะเป็นคนที่ดีมัน แบบ เหมือนกับคนที่ต้องมีความรับผิดชอบดูแลใส่ใจเราดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอะแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นก็ คือ มันเหมือนตัวเราอะต้องคิดแล้วนะว่าจริงๆแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตของเราดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในเคสกรณีที่คุณยังไม่ได้เลิกนะยังไม่เลิกเนี่ยโอกาสเลิกก็สูงมากนะเนี่ยโอกาสที่จะเลิก ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะอยู่ไปก็มีความสุขหรอกนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต้องทนอยู่อะ ทนอยู่กับคนที่อีโก้เยอะ อยู่กับคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็ทำให้ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะประเด็นสำคัญเนี่ยสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีลูกเนี่ยอันนี้จะห่วงลูกนะ อยากจะเลิกแต่ก็ห่วงลูก แต่ถ้าห่วงลูกมันเหมือนละล้าละลังคาราคาซังเพราะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแยกกันอยู่ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะแยกกันอยู่ไม่ได้สนใจกันแต่มีลูกนะคะแต่คนคนนี้ก็ยังเข้ามารังควานนะบางทีถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้เขาจะเข้ามาเขาก็ยังตามรังควานเราอยู่นะ ตามรังควานไม่เลิกอะ ประมาณนั้นนะคะก็อาจจะมีเรื่องลูกแหละนะคะเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะก็ ก็ต้องปรับต้องจูนอารมณ์ต้องคิดกันให้ดีนะสิ่งที่สำคัญคือบางทีเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะแบบ คืออะไรที่มันยังไม่สามารถที่ตัดให้ขาดได้เนี่ยมันก็จะคาราคาซังอยู่นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองก็จะ move on ไม่ได้ด้วยแล้วก็ ทั้งที่ก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วนึกออกป่ะเนี่ย แยกกันอยู่นะต่างคนต่างอยู่เนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไม่ได้สนใจกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้สนใจกัน ระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วก็คงจะเหมือนกับ ตัดสินใจชีวิตอะตอนนี้มันเหมือนกับเรากำลังที่แบบเนี่ยหาความต้องการคิดอยู่นะ คือความต้องการของตัวเองอะคิดว่าตัวเองก็คงอยากจะเลิกแหละเนี่ยส่วนตัวนะอยากจะเลิกแต่มันติดที่ลูกนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะเอาเป็นว่าก็แล้วแต่เราแหละเพราะจริงๆคือ The Hangman มันจะเป็นตัวที่บอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนนะอาจจะต้องรอเวลารออะไรบางอย่างอ่ะมันเหมือนกับรอให้มันสุกงอมจริงๆ The Tower เป็นตัวเร่งแล้วนะ The Tower เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีตัวนี้อยู่นะที่ทำให้แบบ ยังทำให้เรายังตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดยังไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีแหละตัวเร่งสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวเราเองก็รู้ว่ามันไม่รอด เหมือนกับเราก็รู้ว่ามันไปไม่รอดถ้าไปกันไม่รอดก็ คือพยายามเหมือนกับ พยายามหาทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายเอางี้ดีกว่านะคะทั้งสองฝ่ายต้องหาทางออกร่วมกันต้องแชร์กันนะครับตรงกลางคือลูกจะทำไงกับลูกจะแบ่งกันดูแลยังไงอะไรยังไงจะมีค่าเลี้ยงดูไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจุดที่ต้องมาตกลงกันนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ <coughs> ทีนี้มาดูกันในส่วนของคนที่โสดบ้างดีกว่าโอ้โห The Tower มาตกใจเลยนะ จริงๆ The Tower มาเนี่ยมันก็ดีนะมันอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจริงๆว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิต เป็นคนโสดนะคนโสดก็คือโสดนะใช้ชีวิตกับตัวคนเดียวนะเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะใช้ชีวิตโสดๆอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะใช้ชีวิตอิสระมาเป็นระยะเวลานานซะจนแบบ บางทีมันคิดเยอะคิดมากพออายุเยอะไงพอเริ่มอายุเยอะเริ่มคิดเยอะแล้วเอ๊ะจะทำไงดีว่าอาจจะแบบประเด็นบางคนนี่อยากมีลูกก็มีนะ บางคนก็ยังอยากมีลูกแต่ว่าด้วยอายุที่มันเยอะไปแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือลำบากเป็นผู้ชายไม่มีปัญหานะแต่ผู้หญิงจะลำบาก นะคะแต่ผู้ชายจะมีปัญหาไปว่าแฟนอายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือน อีหลักอีเหลือตัดสินใจในชีวิตไม่ค่อยได้นะคะมันเหมือนกับว่าอยากใจนึงก็อยากมีอีกใจนึงก็ไม่อยากมีนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นคือถ้ามีมันก็จะลำบากในแบบนึงถ้าไม่มีก็จะลำบากอีกแบบนึงอาจจะมีความรู้สึกเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คิดเยอะตอนนี้นะคิดเยอะคือเหงา แต่ด้วยความที่คิดอะไรโอ้โหก็จะทำอะไรมันช้าไปหมดนะเป็นคนที่แบบเรื่องมากเรื่องเยอะเนี่ยเรื่องมากเรื่องเยอะนะคะบางทีแบบอยากให้คนอื่นได้ดังใจตัวเองอ่ะซึ่งมันยากไงที่จะได้ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเป็นคนก็ค่อนข้างที่จะแบบ จุกจิกจู้จี้เอาแต่ใจนะสิ่งที่สำคัญเลยตรงเนี้ยนะที่ทำให้แบบ จนโสดมาทุกวันนี้นะคะเป็นคนที่มีความสามารถนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะ ประสบความสำเร็จในชีวิตสูงจริงๆตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องประสบความสำเร็จนะในชีวิตนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีฐานะการเงินด้านที่ดีแต่โสด ก็อย่างที่บอกคนที่มีความเป็นผู้นำบางทีไอ้ความเป็นผู้นำนี่แหละมันเอามาใช้ทั้งในส่วนของงานและชีวิตจริงมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ยากที่จะเข้าหาหรือเข้าหาคนอื่นไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งถ้าจะไปคุยกับใครก็ออกแนวเหมือนกับแบบเหมือนผู้ใหญ่คุยกับเด็กอะคุณนึกออกไหม แบบสมมติว่าคุณไปเจอคนที่ชอบคุณก็จะไปพูดออกแนวเหมือนผู้ใหญ่พูดกับเด็กอะซึ่งแบบ คุณลองนึกดูนะแบบอีเด็กก็คงแบบ <laughs> มองบนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันเหมือนกับเราอัปเดตด้วยคือมันดูไม่ทันยุคไม่ทันสมัยด้วยนะส่วนหนึ่งนะดูแบบดูเชยดูแบบดูไม่เข้ากับยุคอะทั้งที่จริงๆแล้วคือ มันอาจจะหมายถึงคนที่กำลังจะเข้าสู่แบบ วัยผู้สูงวัยอะนึกออกไหมคะแต่อาจจะยังไม่สูงวัยก็ได้นะคุณต้องเข้าใจก่อนนะบางคนที่แก่เกินตัวก็มีนะเนี่ยบางคนที่แก่เกินตัว นะคะ คือจริงๆก็อายุยังไม่มากหรอกแต่ทำตัวแก่นึกออกไหมคะก็จะเป็นลักษณะด้วยความที่แบบส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยนะมันอาจจะส่งผลให้ทำมาดูเป็น แก่เกินวัยอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยคือ พอแก่เกินวัยเวลาจะมาจีบเด็กๆมันจีบยากไง ด้วยวางตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกงั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของความเขินอายเนี่ยมันขี้อายด้วยเข้าสังคมไม่เก่งด้วยนะยิ่งประกอบทุกสิ่งอย่างเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่แบบว่ายากที่จะแบบ จะหาแฟนได้ยาก พอหาแฟนได้หรือ ด้วยความที่กังวลเนี่ยคิดเยอะคิดมากกลัวว่าเดี๋ยวถ้ามีแฟนเด็กเนี่ยใช่ไหมถ้ามีแฟนที่อายุน้อยกว่าเดี๋ยวอีนี่มันจะไปหักหลังเรามันจะไปแอบคนอื่นอีกอะคิดเยอะอีกอะนึกออกไหมเพราะนั้นคือ ถ้าพูดตรงๆนะ ตอนนี้คือโสดก็คือโสดอะด้วยความที่อีหลักอีเหลือไงตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งกลัวนั่นกลัวนี่กลัวไปทุกสิ่งอย่างนะคะกลัวหมด นะคะมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการได้ The Tower มันก็เลยดีตรงนี้แหละนะคะมันก็แปลว่าทำให้คุณต้องรู้จักที่จะสลัดความคิด ความวิตกจริตความกังวลใจอะไรที่มันแบบ เฮ้ยมันยังไม่เกิดเรื่องเลยอะเรื่องมันยังไม่เกิดเนี่ยอนาคตทั้งนั้นเนี่ยวางในอนาคตเรื่องในอนาคตมันยังไม่เกิดเลยคุณจะรู้ได้ไงมันจะเป็นแบบนี้คือคิดโอเวอร์เกินเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือน่าจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติและความคิดของเราซะก่อนนะคะดูความเป็นไปของโลกซะก่อนว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนแล้วนะคะ แน่นอนว่าบางครั้งบางคราวในความจริงจังหรือความสัมพันธ์ที่มันซีเรียส มันเกิดขึ้นได้ยากนะคะในช่วงนี้บอกเลยนะเวลาที่คุณไปเจอคนที่ถูกใจคือเด็กสมัยนี้เนี่ย คือเด็กในยุคนี้นะ รวมไปถึงวัยรุ่นในยุคนี้นะคือความคิดเขาไปไกลมากแล้วเขาไม่ได้มา ยึดหยัดอะไรกับยึดติดอะไรกับความรักสักเท่าไหร่นะคะคือเหมือนกับมุมมองและทัศนคติของเขามันเปลี่ยนไป คือเขาจะอยู่กับคนที่เขาอยู่แล้วก็มีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นบางทีคนที่อายุเยอะๆอาจจะมองแล้วไม่ค่อยเข้าใจ นะคะเด็กบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ฉันไม่ใช่ใช่ค่ะมันก็ถูกค่ะแต่คุณต้องเข้าใจว่า คนที่เข้าใจในลักษณะนี้มันก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีนะคะด้วยความที่มันเปิดกว้างแล้วก็ความหลงผิดแล้วก็อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเราจะไม่อยากจะไปตัดสินนะว่า คนนั้นไปนอนกับคนนี้คนนี้แล้วมันจะเป็นคนไม่ดีเราก็ไปตัดคงไปตัดสินแบบนั้นคงไม่ได้นะความชอบของคนเราแล้วรสนิยมมันต่างกันนะคะคงตัดสินไม่ได้แต่เอาเป็นว่าคือเรื่องของความจริงใจเรื่องความ จริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่ชาวราศีกรกฎเองก็ยังไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเราอยากจะให้มันเกิดนะคือเราอยากจะมีอ่ะแต่มันไม่มีไงมันก็เลยเป็นเรื่องยากคือเราคิดแบบนี้แต่อีกคนเขาไม่คิดเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความคิดของเรากับคนที่เราชอบมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยโสดจีบใครก็ไม่ติดเอาดีๆตอนนี้จีบใครไม่ได้เลยนะคะ มีเจอคนอยู่บ้างนะเจอนะจริงๆแล้วเนี่ยไปนู่นมานี่มานั่นเจอคนบ่อยๆแต่ว่า เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ช้ามากนะช้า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 จนมาสำหรับบางคนที่ตัดใจแล้วนะเนี่ยบอกเลยนะยิ่งอายุเยอะเนี่ยอายุเยอะไพ่อายุเยอะเนี่ย บอกเลยนี่อายุเยอะนี่เลิกคิดแล้ว <laughs> ตอนนี้นะเริ่มเลิกคิดเริ่มที่จะปลงแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวถ้ามีไพ่พระมานี่ปลงเลย <laughs> ไม่มีพระยังไม่ขึ้นแสดงว่ายังไม่ถึงกับปลงนะคะนั้นเพียงแต่ว่ารู้สึกมาว่ามันอึดอัดขัดใจแล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็เลยยังโสดๆไปก่อนต้องรอเวลาคุณนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเจออะถ้าคนที่มันเจอมันก็เจอนะแต่คนที่มันไม่เจอก็มันก็ยังไม่เจอจริงๆคนที่มันเข้ากับเราได้บางทีคนที่เราเจอมักจะเป็นไปได้ที่ว่าแบบ เด็กเลี้ยงมากกว่านะอยู่กันด้วย เงินอ่ะมันจะเป็นในลักษณะนั้นคือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์จริงจังไงคุณเข้าใจใช่ไหมเหมือนซื้อกินอ่ะนะคะรับเลี้ยงผูกปินโตแล้วแต่คุณจะเรียกอะไรก็ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ความรักที่จีรังยั่งยืนอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งยากทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะบอกเลยผู้หญิงก็จะมีความเสี่ยงนะว่าโอกาสที่จะมีลูกก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆจริงๆแล้วสังคมสมัยนี้เรื่องการมีลูกดูแล้ว น้อยอ่ะน้อยลงไปมากทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะไม่ก็อยากมีลูกสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะมันเหมือนกับเปิดไพ่มาเหมือนไพ่สวเลยนะหนึ่งคือคนที่อายุสูงวัยจริงๆอยู่แล้วอันที่สองคือคนที่ทำตัวแก่เกินวัยนะเนี่ยก็ด้วยนะเรื่องของความรักนี่คือไม่ไปไหนเลยไม่พัฒนาเลยนะคะ ยากมากที่จะได้นะด้วยส่วนหนึ่งก็คือเป็นทัศนคติของตัวเองด้วยล้วนๆนะส่วนหนึ่งเกิดจากตัวเราเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากมาจากความที่แบบไม่กล้าพูดไม่กล้าจีบคนไม่เป็นเข้าหาคนไม่เก่งอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ไปตามน้ำไม่เก่งตอแหลไม่เป็นอย่างเงี้ยก็จะลำบากสักนิดนึงนะบางทีคนเราก็ไม่เข้าใจมันต้องพูดตอแหลคือเขาเรียกอะไรอะบางทีมันเหมือนสังคมใส่หน้ากากคุณนึกออกไหม เนี่ยสังคมมันต้องใส่หน้ากากเข้าหากันคุณหาคนที่พูดกันจริงจังอะมันยากนะบางคนก็บอกพูดตรงๆไปก็หาว่าแบบทำร้ายจิตใจไปซะอีกมันอยู่ยากไงเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวนี้คนเรามันบิดพลิ้วเรื่องของคำพูดซะจนแบบว่าต่อให้คุณพูดแบบตรงไปตรงมาอีนี่มันสามารถบิดความหมายของเราได้ด้วยนะ จำไว้เลยนะคะเนี่ยทุกวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆสังคมเป็นแบบนี้นะคะ คือเวลาที่เราพูดไปแทนที่จะคิดในดีๆไม่ได้คิดดีไม่ได้ตอนนี้แม้กระทั่งประโยคปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ยคือถ้ามันแปลตรงตัวนี่คือความหมายธรรมดามากแต่อีนี่สามารถบิดได้ นึกออกไหมบิดจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นคือมันกลายเป็นสังคมคิดเล็กคิดน้อยคิดอะไรที่แบบคือมันไม่ใช่สังคมที่คิด ในมุมมองที่ได้แง่ดีนะคือคิดในทางสร้างสรรค์ไม่ได้มึงคิดแต่ในทางที่บ่อนทำลายเนี่ยบ่อนทำลายกันทั้งนั้นเลยเพราะนั้นคือมันเลยให้ความรู้สึกว่าการที่จะอยู่ในสังคมเนี่ยคุณก็ต้องสตรองในระดับหนึ่งนะแล้วก็จะ ต้องเข้มแข็งในระดับหนึ่งนะคะต้องมีความคิดเป็นของตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะต้องฉลาดที่จะเอาตัวรอดมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ยากนะคะจะหาคนจริงใจได้ยากมากเนี่ยไพ่เนี่ยหาคนจริงใจได้ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักคือยากมันก็เลยยากมันก็จะไม่เจอจะไม่ใช่นะคะคุยได้คุยก็เป็นแค่คนคุยนะคะ เป็นแค่คนที่แบบไปไหนมาไหนด้วยกัน ช้อปปิ้งซื้อของอะไรได้นะคะแต่ ยังไม่มีเรื่องของความจริงใจมันยังไม่เกิดนะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างที่บอกนะเรื่องความรักเรื่องต้องใช้เวลาต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะคะซึ่งมันจะเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แหละนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแบบ จำเอาไว้ให้มั่นเลยนะว่าความสัมพันธ์ที่มันได้มาแบบฉับฉวยนะคะมันจะไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนแน่นอนแล้วอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันให้มากนักนะคะเพราะคนที่คาดหวังมากมักจะเป็นคนที่ต้องเสียใจแม้กระทั่งตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันนะคะอย่าไปคาดหวังมากเนี่ยไพ่ที่บอกเนี่ยคาดหวังยิ่งคาดหวังยิ่งผิดหวังนะเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องความรักที่ผิดหวังเจ็บช้ำน้ำใจมากนะควีนเนี่ย คือรักเขาแล้วแต่เขาไม่รักเรานะคะให้ความจริงใจไว้แต่ได้การทรยศกลับมาเพราะฉะนั้นคือเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เลย จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเป็นจุดหนึ่งที่เราเองก็ต้องระมัดระวังไว้นะคนโสดก็ต้องระวังนะไม่ทั้งคนที่มีคู่เองอ่ะคนที่มีคู่ก็ต้องใส่ใจคู่ของตัวเองอย่างที่บอกนะโอ้โหไพ่แม่งชวนให้เลิกมากเลยเนี่ยไพ่เนี่ย ชวนให้เลิกลานะถ้ามีลูกด้วยกันนี่คือแยกกันอยู่อะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นคือความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะสิ่งที่สำคัญการใช้คำพูดเนี่ยต้องรู้จักที่จะถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะคือเขาเรียกความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วอะนะมันกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นพร้อมที่จะแตกหักอยู่แล้วตลอดเวลาถ้ายังเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้นะคะคือยากมากไม่สามารถที่อยู่ด้วยกันได้เอาดีๆนะคนที่เป็นแฟนเนี่ยไพ่ขึ้นขนาดนี้เนี่ยยากที่อยู่ด้วยกันได้นะคะมันมีปัญหาจุดเล็กจุดน้อยเต็มไปหมดเลยในเรื่องความสัมพันธ์นะคะถ้าไม่ปรับตัวถ้าไม่แก้ไขถ้าไม่เอาใจใส่กันถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนี่คือมันไม่รอดแน่นอน ก็จะเป็นลักษณะอยู่เพื่อลูกอย่างที่บอกไว้ในต้นนะอยู่เพื่อลูกแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรเลย นะก็จึงลักษณะนั้นนะอ่ะอย่างนั้นแล้วก็ คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของความสุขนะคะความสุขเป็นเรื่องที่เราเองจะต้องคิดด้วยตัวเราเองแล้วตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะคะไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามการตัดสินใจนั้นมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเสมอนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเรานะเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะก็หวังว่า คลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ